สวัสดีค่ะ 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 โอเค สิ่งที่พี่ต้องการก็คือพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยสวยสง่าและก็กลมกลืนกับ queen ทุกๆท่าน และต้องการ eye contact ที่แข็งแรง ส่วนเรื่องการ pose เนี่ย พี่อยากให้ pose แบบชัดเจนอะไหล่มาสะโพกมาขามาหน้า ชัดเจนตามองกล้องไว้ eye contact ทุกอย่างแข็งแรงนะคะ เราไม่ต้องทำตัวเป็น drag นะ พี่ขอเลยนะ แต่เราเป็นเราที่แบบว่า outstanding ออกมา มันไม่มีทางที่พวกเราจะเป็นอย่างพวกเขาได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือให้น้องๆเป็น queen กับ king ค่ะ พี่อยากให้อาติล่าเป็น Prince of Charming you ไม่ต้องพยายามเป็น drag ไม่ต้องพยายามเป็นเกย์เป็นอะไรเลยนะ เพราะ you เป็นแบบเจ้าชายที่หล่ออยู่แล้ว you แค่แบบ eye contact นิ่งๆ cool ๆเพราะไม่อยากฆ่าเด็กตัวเองอะ่ะเขาคือผู้ชายก็คือผู้ชายให้ผู้ชายเป็นผู้ชายดีกว่า ดึงพลัง ดึงทุกอย่าง มั่นใจ สายตาพิฆาต inner มาแรง บางคนอาจจะนั่งหันหลัง บางคนอาจจะนั่งบนพื้นข้างหน้า บางคนอาจจะยืนข้างๆ queen ทุกคนแทรกเข้าไป แต่อาติล่าต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง queen
ประเด็นอยู่แค่ตรงนี้เลยพอดี เพราะว่าถ้าจะ outstanding กว่ามันไม่ยาก
ทรายกับจุกู้อ่ะเป็นคนตัวเล็ก คือจะแบบจะนั่งอย่างนี้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาออกมาข้างหน้า คืออย่างทรายกับจุกู้เนี่ยเขาตัวเล็ก ก็เลยคิดว่านั่งอยู่ข้างหน้ายกขา อาจจะเลื้อย เพราะพอคิดว่าถ้าน้องๆเนี่ยไปอยู่ข้างหลังเนี่ยต้องจมแน่ๆ อย่าลืมนะ อย่าไปหลัง มาหน้าให้สุดมั่นๆพลอยก็พยายามแบบเต็มที่อะค่ะ ทีนี้มันก็อยู่ที่เด็กด้วยค่ะ
นี้องค์ประกอบพร้อมแล้วนะฮะ ขอเชิญควีนกรุ๊ปที่ 1 ครับ
แก๊ง queen เขามาเขาแบบเขา glam อย่างเดียวเขาไม่มีมาแบบ อย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ สังเกตดีเขาจะแบบอยู่แบบ
ขอเชิญทีมพลอยสัญญาครับเชิญเข้ามาครับ
Happy มากค่ะ รู้สึกเป็นตัวเอง
พวกคุณมีเวลา 15 นาทีนะครับ 5 นาทีแรกพวกคุณต้องจัดการกันเองนะครับ จับเวลาครับ
เข้ามาในเซตปุ๊บเราจะยืนตรงไหนดีอ่ะพี่พลอยให้ประกบข้างกับฟ้าสองคนพิมก็เลยโอเคเห็นฟ้ายืนตรงไหนพิมก็โอเคยืนตรงนั้น
ชุดเราหน้าผมเราแบบหนักกว่าพี่เขาอยู่แล้ว ที่เหลือมันก็คือ inner เราอย่างเดียว
หนึ่งสองไป queen สู้
กลายเป็นปิมสวยมากปิม stand out อยู่คนเดียวเลยตอนนี้สวยมาก
พวกพี่ drag queen หนูรู้สึกว่าเขาดู soft กว่าที่หนูคิดเยอะเลย สรุปพวกเราเยอะกว่า
ก็เริ่มโพสท่าที่รู้สึกว่าแบบตัวเองแบบถนัด แต่ดันโพสท่ายากตั้งแต่แรกเลยเมื่อยขำมาก
ทรายสวยมากทรายดูดีมาก
หนึ่ง
10 วิครับ
สองไป ดี
อันนี้อาทิล่าดีมาก ขอบอกอาทิล่าดีมาก compose นี้ แล้วกลายเป็นเห็นป่ะ ทั้งปริมทั้งฮานะสวยหมดเลย
แฮนนาดูสง่าดูดีมาก
5 นาทีแรกนะคะ ก็ทุกอย่างคือเราทำออกมามันเต็มที่แล้วอะ
พลอยรู้สึกดีนะรู้สึกว่าเขาเต็มที่มากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ทำทุกอย่างที่พลอยสอนคือเด็กๆฟังพลอยหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ภาพมันก็ออกมาดี
อันนี้ดีหมดเลย อันนี้ดีหมดเลย อันนี้สวย
3 2 1 mentor เข้าได้ครับ
ตอนหลังนี่พลอยก็อยากจะลองอะไรใหม่ ๆ บ้าง ก็เลยย้ายฮาน่าลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ขอแบบว่า charming มากกว่านี้เพราะ charming แบบดึงดูดอะไรเงี้ยฮาน่าลงมาข้างล่างแล้วก็ อ่ะ ปล่อยปีกมาเลยค่ะ แค่เป็น prop พี่เขาเป็น drag queen นะคะ พี่ขอเราเป็น queen กับ king นะคะ เพราะรู้สึกว่าแก๊ง drag queen เขามาเขาแบบเขา glam อย่างเดียว เพราะว่าถ้าเด็กเราไปแบบวีดไววีดไวมันจะดูเป็นขโมยซีน
อาติล่ากดหน้าลงค่ะ กดหน้าลง ตามองที่กล้องเลย charming เข้าไว้ฮาน่า inner อีกนิดนึงค่ะ ดีมากค่ะฮาน่า โจกู้ขาข้างหน้าขาไขว้มาข้างหน้าอีก โอเคทราย inner มาอีกแล้วอย่าเหนื่อย อย่าแผ่วอย่าแผ่วทราย มา
กลุ้มใจกับสองคนหน้าสองคนหน้าดูเป็นตัวประกอบดีเด่นมากเลยอะ ไม่แล้วเหมือนเขาตกไฟด้วยปะ
จุกรูเนี่ยตัวดำดูเป็นเด็กกระโปโลดำกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตายแล้วพี่พลอยไม่มาเช็คเลยเนาะ พี่พลอยจะมาเช็คจอบ้างไหมอะ
เนาะต้องมาดูไฟ
แต่ภาพนี้คือปันปันเด่นมากเลย
ตอนนี้คนที่เด่นที่สุดคือปันปัน ถ้าเป็นเรานะมาแรงขนาดนี้นะ เราจะให้ปริมไปอยู่ตรงกลาง
ให้มาสู้กัน
ถูกต้อง
พลอยเนี่ยเป็นจุดที่ drag เนี่ยจะยังไม่เล่นอาการเยอะ ด้วยความที่อาจจะเป็นทีมแรกก็ยังจับทางไม่ถูก
ฮานะเริ่มถอดใจแล้วฮานะไปละ ฮานะหลุดไปละ
แฮนนาตอนที่ยังไม่มี mentor แล้วขึ้นไปแล้วกลางปีกอะอันนั้นอะโคตรสวยเลยอะ แต่พอมาเปลี่ยนแล้วมาอยู่ข้างล่างเนี่ยหายไปเลยตายไปเลยแล้วก็ energy drop จริง
ๆอาทิล่าไม่สู้แล้วนะแววตา
อาติล่าอย่า drop
โจทย์ผมนะที่พี่พลอยให้ผมมาคือแบบ charming แต่ดูหน้าตัวเองแล้วแบบจะ charming ยังไงแค่นั้นแหละ
สิ่งที่พลอยคิดว่าตัดสินใจผิดสำหรับการคำแนะนำของอาติล่าคือ พลอยให้อาติล่าดูเป็นแบบดูเป็น king เป็น prince of charming อะไรอย่างเงี้ย แล้วพลอยลืมไปว่าหน้ามันเป็นเดวิดโบวีเพราะว่าไม่ได้เข้าไปดู makeup ไง
ความเป็น drag อยู่ไหนมันไม่ออกเลยในภาพอะค่ะ
ไม่อยากพูดเลยอะเบื่อจัง
เดี๋ยวนะ ขอโทษค่ะ
อันนี้คือเขาตั้งใจเลยนะ ให้ queen เป็น background พี่มองว่าถ้าพลอยฉลาดพอ คนของพลอยจะเด่นหมดเลย
1 นาทีสุดท้ายครับ
จุดมุ่งหมายของพลอยคือตั้งใจให้ทุกคนดูเป็นทีมเดียวกันและดูกลมกลืนกัน
ทรายพี่ชอบตอนท่าที่หนูกึ่งนั่งอะแต่ระวังเป้า
เราก็เชื่อพี่พลอยเราก็ทำตามอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ลองเปลี่ยนหน้า
ทรายขโมยซีนแล้วนะทรายดีมากทรายสวยมาก
จริงๆ โอเคพลอยก็เป็นพลอยของพลอยอย่างนั้นพลอยก็บิวของพลอยอย่างนั้นแต่แบบว่าอาจจะบิวช้าไปหน่อย
หนึ่งสองสามฮึบ
อยู่อะดี ตอนนี้สงสารจุกกู้คนเดียวเลย จุกกู้ควรจะต้องแหงนหน้ารับแสงปะ
จุกู้ยืดตัว โอเค ไหล่ตั้งยืดตัวเข้าไว้
แต่ว่าพลอยก็คาดหวังที่ว่าจุกกู้จะ create อะไรให้พลอยมากกว่านั้นอีก
ชุดหนูไม่สามารถทำท่าอื่นได้ สุดท้ายค่ะกระโปรงได้ท่าเดียวค่ะพี่
จุกู้เร็วปุ๊บสุดท้าย ไหล่ตั้ง
และ 10 วิสุดท้ายครับ
ยกมือขึ้นก็ได้ จุกกู้ยกมือขึ้นก็ได้ เออ เราลุ้นจะเยี่ยวแตกแทนแล้วนะ
หนึ่งสองสามฮึบ ดีมากค่ะ
อุ้ยเจว่า compose นี่ดี อ่ะ ฟ้าเฟอร์ดีหมดเลย อันนี้ดีหมดเลย อันนี้ดีหมดเลย อันนี้สวย
4 3 2 และหมดเวลาครับ
มันยังไม่ใช่ drag queen อะมันยังไม่มีความเป็น drag queen ออกมา เพราะโจทย์เราคืออยู่ต้องเป็น drag queen แต่ว่ามันยังเบาอยู่
เห็นด้วยเห็นด้วย มันดูนิ่ง มันดูเฉยมากเลย
ถึงมันจะไม่ชนะไม่เป็นไร แต่เพราะว่าความไม่ขี้เหร่นะวันนี้ไม่ขี้เหร่เลยจริงๆ